โอ้โหครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาใครได้ดูเกมที่ลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลสี่ต่อสอง บ้างครับ ผมเองในฐานะที่เป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ดูเกมนี้อยู่ มีความรู้สึกเลยครับว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แฟนบอลของลิเวอร์พูลนะ ไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ แต่เห็นฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลเมื่อวานนี้นะครับ ใช้คำว่าเราหลงเสน่ห์เต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเมื่อวานนี้ช่วยเชียร์ลิเวอร์พูลเลยครับ การบุกนี่โคตรมันครับ การเข้า pressing ขยันไล่บอลกันทุกคนนะครับ หัวจิตหัวใจการเป็นนักสู้คุณสมบัติต่อการเป็นแชมป์ครับ ถือว่าต้องยอมรับเลยนะครับว่าเจเก้นคล็อปแม่งของจริง ลิเวอร์พูลในยุคเจเก้นคล็อปนี่โคตรน่าเชียร์เลยครับ เมื่อวานนี้ครับเรื่องหัวจิตหัวใจของการเป็นนักสู้ครับ ในครึ่งแรกเห็นไหมยิงเข้าไปนะครับ แต่ว่าโดนลูกล้ำหน้าของหลุยส์ดิอาซแล้วก็โมซาลาห์ยิงจุดโทษไม่เข้า แต่หลายทีมนี่อาจจะเสียทรงไปแล้วนะครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลเองก็ถือว่า พวกเขาก็ไม่ได้เสียสมาธินะครับ บุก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 ไปเรื่อยๆครับ ครึ่งแรกยิงไม่ได้ก็จริง แต่ก็มาประสบความสำเร็จในช่วงครึ่งหลังนะครับ นี่คือความสุดยอดนะครับ เรื่องของการไล่ pressing เมื่อวานนี้นะครับ หลังจบเกมเจเก้นคล็อปออกมาชมลูกทีมเลยครับว่านี่คืออีกหนึ่งเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับทางลิเวอร์พูลนะครับ ในเรื่องการเข้า pressing ช่วยกันไล่บอลนี่ทำได้ดีสุดๆ แล้วก็ทั้งนักเตะเองรวมไปถึงแฟนบอลสร้างบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาครับ นี่คือสิ่งที่วิเศษที่สุดของสโมสรอย่างลิเวอร์พูลครับ เออ เจเก้นคล็อปแม่งให้สัมภาษณ์โคตรดีเลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่อง ที่จะพูดถึงนะครับ นักเตะอย่างโมซาลาห์ครับ โอ้โหครับฤดูกาลนี้ผมใช้เลยว่าสามารถลุ้นนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลได้แบบสบายๆเลยนะครับ เมื่อวานนี้ทั้ง สี่ ประตูที่ลิเวอร์พูลยิงได้โมซาลาห์มีส่วนทั้ง สี่ ประตูครับ ประตูแรกก็ยิงเข้าไปนะครับ ส่วนประตูที่สองที่ยิงได้นะครับ โมซาลาห์ก็เป็นคนเริ่มจังหวะนะครับ จ่ายบอลตัดแผงหลังไปให้กับโชต้าหลุดไปในกรอบเขตโทษนะครับ และตบกลับเข้ามาแล้วก็เป็นเคอร์ติสโจนที่ยิงขึ้นนำนะครับ ส่วนลูกที่สามครับ เห็นจังหวะการจ่ายบอลของโมซาลาห์ครับ โอ้โห จังหวะดีดไซก้อยเข้าไปในกรอบเขตโทษให้กับโคดี้กักโปยิงเนียนตาเหลือเกินครับ world class สุดๆครับ จังหวะตักไซก้อยนี่ผมชอบชอบมากๆนะครับ ส่วนประตูปิดท้ายก็แน่นอนแล้วครับ มาแก้ตัวได้จากจุดโทษที่เขาพลาดไปในช่วงต้นเกมนะครับ ก็ถือโมซาลาห์ก็ยินดีด้วยนะครับ ที่ตอนนี้ยิงไปแล้วในพรีเมียร์ลีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ประตูนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ทำเนียบท็อป สิบ ผู้ที่ยิงประตูสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกได้เป็นที่เรียบร้อยครับ โมซาลาห์ ปีนี้ครับ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับ แต่น่าเสียดายนิดนึงนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับ ทางโมซาลาห์ต้องไปเล่นในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับ ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลการที่ไม่มีโมซาลาห์จะยังไงต่อไป แต่ไม่ต้องกลัวครับ ลิเวอร์พูลมีเจเก้นคล็อปอยู่ในทีม ระบบการเล่นมันโคตรดี นักเตะเขาเล่นเพื่อเจเก้นคล็อปครับ ถือว่า เป็นเสน่ห์ของลิเวอร์พูลจริงๆนะครับเมื่อวานนี้คือต่อให้ใครที่ไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลครับเห็นลิเวอร์พูลเล่นนะครับผมบอกเลยคุณก็ช่วยเชียร์ลิเวอร์พูลครับเมื่อวานโอ้โหแบบ หัวจิตหัวใจนะครับแล้วก็เรื่องของเกมบุกการสร้างสรรค์เกมรุกทั้งเกมครับลิเวอร์พูลนี่ดาหน้าบุกเข้าใส่ตลอดครับมาจากทุกทิศทุกทางนะครับกราบขวากราบซ้ายเจาะตรงกลางโอ้โหความเร็วของกองหน้าคือมาจากทุกทิศทุกทางจริงๆครับ เล่นได้น่าเชียร์มากต่อให้เกมรับไม่ดีครับเกมรับเสียประตูแต่กูก็จะยิงให้ได้มากกว่าจำนวนประตูที่กูเสียไปครับนี่มันคือเสน่ห์ของทีมที่ ที่ ยอดเยี่ยมนะครับคุณสมบัติของทีมที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมันต้องแบบนี้นะครับหัวจิตหัวใจความเป็นนักสู้นี่ยอดเยี่ยมสุดยอดจริงๆครับแฟนบอลแบบนี้ก็เชียร์มันแล้วครับเห็นทีมเล่นแบบนี้นะครับ โอ้โหใช้คำว่าผมบอกตรงแล้วผมอิจฉานะ เห็นลิเวอร์พูลเล่นแบบนี้นะครับแต่ก็ต้องต้อง respect ครับก็ต้องชื่นชมด้วยในเมื่อทีมคู่แข่งเขาสุดยอดจริงนะครับมันก็ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะมามามาชมคู่แข่งนะครับแต่วันหนึ่งเราก็หวังนะว่าทีมเราขอให้กลับมาให้เก่งแล้ว แล้วเจอกันแล้วเจอกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องต้องยอมครับว่าลิเวอร์พูลในยุคเจอร์เก้นคล็อปนี่แม่งสุดตีนจริงๆว่ะปีนี้นี่น่าจะลุ้นแชมป์กันมันนะครับระหว่างทีมอย่างลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้ส่วนอาร์เซนอลเองก็ฟอร์มตอนนี้ก็เริ่ม drop เริ่มแผ่วลงมาแล้วนะครับก็ดูแล้วว่าม้าสองตัวสุดท้ายในปีนี้นะครับก็คงจะเป็นลิเวอร์พูลแหละครับกับแมนซิตี้ที่อาจจะได้ลุ้นแชมป์กันยาวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องมารอดูครับ สุดท้ายฤดูกาลนี้มันจะจบลงแบบไหนนะครับแต่ว่าในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอนิวคาสเซิลและชนะไป สี่สอง นี่คือหนึ่งเกมที่ยอดเยี่ยมนี่คือหนึ่งเกมที่ผมดูแล้วผมประทับใจมากๆครับว่าพวกเขานี่สุดยอดของจริงครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเกมเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับมีอะไรอยากจะพูดถึงกันไหมคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ